ภายใต้การขยายตัวของอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยอง กลับไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิตของคนงาน หรือชุมชนได้รับการดูแลให้ดีขึ้น ซึ่งสวนทางกับการเจริญเติบโตของเมืองและอุตสาหกรรม โดยผู้ที่มาลงทุนต้องการผลกำไร คนงานต้องการสวัสดิการและค่าจ้างที่ดีขึ้น เพื่อความมั่นคงของชีวิตและครอบครัว คนงานของบริษัทแม็กซิส บริษัทผู้ผลิตยางรถยนต์รายใหญ่ ในนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดจังหวัดระยอง เป็นคนงานกลุ่มหนึ่ง ที่ได้รับผลกระทบเรื่องคุณภาพชีวิต โดยถูกบริษัทประกาศปิดงานเมื่อปลายปีที่แล้ว โดยอ้างเหตุเครื่องจักรเสีย นางสาวอนุรา อันดอนกลอย ได้ทำงานอยู่ในบริษัทแม็กซิสเป็นปีที่ 3 ได้รับค่าจ้างวันละ 275 บาท วันนี้ต้องมาร่วมเดินกันกับเพื่อนคนงาน เดินเท้าเข้าสู่กรุงเทพ เพื่อต้องการบอกให้สังคมได้รับรู้ถึงปัญหา ที่นายจ้างปิดงาน เนื่องจากบริษัท ได้ยื่นข้อเรียกร้องเพื่อขอเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้าง ให้คนงานทำงาน3กะ และขอลดสวัสดิการ ซึ่งก็น้อยอยู่แล้ว
งาน 2 เดือนใช่ไหม ก็ลำบากก็ เราก็ต้องจ่ายทั้งค่าเช่าห้องค่ารถทุกคนก็ต่างมีภาระ แล้วบริษัทมาปิดงานแบบนี้แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่ารถค่าบ้านแล้วไหนต้องส่งพ่อแม่เราบางคนที่เขามีลูกอีก เขาก็มีความลำบากกันทั้งหมดนี่พ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านใช่ไหมก็ต้องรอเงินจากเราอะแล้วทีนี้เรา ไม่ได้ทำงานแบบนี้แล้วเงินก็ไม่ได้พ่อแม่เราก็ต้องลำบาก
การเดินเท้าเข้ากรุงเทพของพวกเขาครั้งนี้ พวกเขาไม่ได้เดินทางอย่างโดดเดี่ยว ยังมีเพื่อนๆคนงานบริษัท พีซีบี Center จำกัด ที่บริษัทประกาศปิดงานโดยไม่จ่ายค่าชดเชย ได้เดินทางมาสมทบเพื่อเดินเท้าเข้ากรุงเทพไปพร้อมกัน นายประกอบพรหมสงฆ์ พนักงานบริษัท พีซีบี Center อายุ 31 ปี ทำงานในบริษัทแห่งนี้มา 4 ปี ได้รับค่าจ้างเดือนละ
ได้ตกผลึกกันว่าถ้าเรายังควรเจรจาอยู่และนายจ้างยังยืนยันที่จะจ่ายค่าชดเชยอยู่ที่
12,000บาท
6.5 ล้านเนี่ย โดยที่พนักงานจะต้องได้ค่าชดเชยเพียงแค่คนละ 12,000 กว่าบาทเนี่ยมันไม่เป็นธรรมกับคนที่อายุงานเยอะๆ10 ปีขึ้นไป เราไปคุยจนตกผลึกว่าเอาละ ภาคตะวันออกทั้งหมดเนี่ยน่าจะรวมแรงงานเข้ามาเพื่อเป็นหนึ่งเดียวในการขับเคลื่อน เพื่อขับเคลื่อนเชิงนโยบาย
ตลอดการเดินทาง มีองค์กรแรงงานต่างๆ ให้การสนับสนุนทั้งอาหารและน้ำดื่มอย่างไม่ขาดสาย ดังคำที่ว่า แรงงานทั้งผองคือพี่น้องกัน แม้ว่าวันนี้ คนงานเหล่านี้จะเดินเท้าเข้ากรุงเทพ เพื่อให้รัฐส่วนกลางแก้ไขปัญหาระหว่างนายจ้างกับคนงาน แต่นายจ้างได้นำแรงงานประเภทอื่นๆที่มีราคาค่าจ้างสวัสดิการถูกกว่าเข้ามาทำงานแทน สลาวุธ คณสา นักสื่อสารแรงงาน ศูนย์สื่อสารแรงงาน ระยองชลบุรี รายงาน